สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะกลับมาพบกับท่านผู้ชมอีกครั้งนะคะ กับรายการ One News at KORAT4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ครั้งที่ 15 ประจำวันพฤหัสบดีที่ 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 ค่ะ โดยมีดิฉันนางสาวนาวรัตน์รัตนศรีวศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ รับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ภายในรายการนะคะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของรู้กฎหมายคลายทุกข์โดยคุณสมส่วนสาสินนิติกรชำนาญการพิเศษ ช่วงของศึกษานิเทศเพื่อนคู่คิดมิตรคู่โรงเรียน ท่านผู้ชมจะได้พบกับศึกษานิเทศนภาพัฒน์แสงฮิรัน ศึกษานิเทศชำนาญการพิเศษ ช่วงรอบรั้วข่าวโรงเรียนและรอบรั้วข่าวเขต ท่านผู้ชมจะได้พบกับคุณครูแสงระวีสายสุด คุณครูโรงเรียนบ้านโคกมะกอกกรปกลางอุปถัมภ์ และภาพกิจกรรมการจัดการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ 70 ประจำปีการศึกษา 2565 ระดับเขตพื้นที่การศึกษาของเราค่ะ ช่วงสุดท้ายของรายการค่ะ ท่านผู้ชมจะได้พบกับช่วงของท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาพบเพื่อนครู โดยท่านดำเนินเพียรค้า 15 ธันวาคม พุทธศักราช 2565 อย่าลืมกลับมาพบกับพวกเราในรายการ One News at KORAT4 รวดเร็วรอบด้านงานครูรู้ถึงนักเรียนและประชาชน ตั้งแต่เวลา 10 นาฬิกาเป็นต้นไปแล้วกลับมาพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ